สบายดีพี่น้อง พบกับตามประสาคนลาวคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาสอนวิธีการตัด การเจาะรูกระเบื้องพี่น้อง ก็สิมาสอนวิธีการเจาะรูกระเบื้องเนาะพี่น้องเนาะ เจาะรูกระเบื้อง คือช่างกระเบื้องทุกคนน่ะ ต้องปูกระเบื้องมาต้องเจออุปสรรคเนาะ เจออุปสรรคของการรูก๊อกประปาพี่น้องเนี่ย ก๊อกประปามันอยู่จั่งซี้เนาะพี่น้อง มันอยู่มิ่นอยู่จั่งซี้พี่น้อง แล้วเฮาสิเจาะจั่งใด สิเจาะสี่เหลี่ยมบ่หรือสิเจาะกลม แต่บ่าวต๊ะสิบ่เจาะสี่เหลี่ยม บ่าวต๊ะสิเจาะกลมเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาสอนวิธีการเจาะเนาะ สิมาสอนวิธีการเจาะรูท่อประปาพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวต๊ะสิไปเจาะให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเลยเนาะพี่น้องเนาะ มาสอนวิธีการเจาะ แล้วก็เริ่มจากวิธีการวัดเลยพี่น้อง วิธีการวัดใส่เด้อพี่น้องเด้อ ก็คือเฮาก็ต้องเอากระเบื้องแผ่นหนึ่งมาพี่น้อง กระเบื้องแผ่นหนึ่งมาเนาะ วัดนี่เด้อพี่น้อง ให้มันอยู่ประมาณศูนย์กลางเด้อพี่น้องเด้อ ศูนย์กลาง บ่ ศูนย์กลางของท่อประปาตัวนี้ ศูนย์กลางปุ๊บ ทางนี้พี่น้อง ได้ศูนย์กลาง แล้วก็ต่อมาเฮาก็มาตั้ง ตั้งข้างบนตัวนี้พี่น้อง นี่ ตั้งข้างบนตัวนี้ ก็ศูนย์กลางคือเก่าพี่น้อง นี่ก็ศูนย์กลางคือกันพี่น้อง หรือเฮาสิจับทาบจั่งซี้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ จับทาบจั่งซี้ก็ศูนย์กลางพี่น้อง เนาะ แล้วเฮาก็สามารถแล่น นี่พี่น้อง ขีดแล่น ถ้าเฮามีเหล็กฉากนะพี่น้อง เฮาก็ทาบขีดแล่นยาวลงมาจั่งซี้พี่น้อง ขีดแล่นยาวลงมาจั่งซี้ ตัวนี้ก็เป็นศูนย์กลางพี่น้อง นี่ อันนี้เป็นศูนย์กลางที่ อันนี้คือเป็นศูนย์กลางที่ประปาจะออกเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวต๊ะจะขีดวงกลมไว้คร่าวๆก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ นี่เนาะพี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง จั่งซี้เลยพี่น้อง เดี๋ยวมันสิมิ่นแฮงพี่น้อง เดี๋ยวบัดนี้กะบ่าวต๊ะกะสิกลับข้างเนาะพี่น้อง ข้างนี้เฮาสิไปผ่าข้างนี้ ผ่าข้างนี้ แล้วก็วัดนี่มา ประมาณนี้ ศูนย์กลาง ที่เฮานั่นไว้เนาะพี่น้องเนาะ นี่เห็นบ่ ให้มันตรงกันเด้อพี่น้อง แล้วก็ศูนย์กลางก็อยู่ประมาณนี้ นี่คือศูนย์กลาง บาดนี้ก็สิไปเบิ่ง สิไปสอนวิธีการปาดนะพี่น้อง ปาดจั่งใดมันบ่ให้มันบิ่นออกตัวนี้พี่น้อง บ่ให้ตัวนี้มันบิ่นออก แล้วก็บ่ให้มันแตกออก เดี๋ยวบ่าวต๊ะสิไปสอนวิธีการเจียตัวนี้พอดีพี่น้อง ไปเจียกัน วิธีการเจียกะให้จับลูกหมูจั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง วิธีการเจียเนาะ ให้จับลูกหมูจั่งซี้ คว่ำหน้าลูกหมูลงพี่น้อง คว่ำหน้าลูกหมูลง แล้วกะวางกระเบื้องให้มันได้ที่ เพื่อเฮาจะมาหมุนกระเบื้องเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการเจียกันเลยพี่น้อง เจียได้ที่แล้ว เฮาก็สิมาเคาะเด้อพี่น้องบัดนี้ นี่แหละพี่น้อง มันก็ได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง เพราะว่าอันนี้มันจะมิ่นเกินไปเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเฮาเคาะมาทางนี้เกิน ทางนี้มันสิขาด คือว่าที่บ่าวต๊ะเฮ็ดมาคือบ่ให้ทางนี้มันขาดเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับการเจาะก็คือเรียบร้อยพี่น้อง สำหรับการเจาะท่อประปาเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้เฮาก็สิมาปูใส่เด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้ปูใส่เพื่อให้เป็นการเสร็จสิ้นกับรูประปาตัวนี้พี่น้อง การใส่ปูนเฮาก็ต้องใส่ให้สม่ำเสมอพี่น้อง ใส่ให้เสมอกันพี่น้อง เวลาเฮาไปเคาะใส่มันจั่งพอดีไปเลย เฮาใส่ไปแล้ว ถ้าปูนเฮาหลายเกิน เฮากะดึงออกมาก็ขูดได้พี่น้อง แต่อันนี้ปูนน่าจะพอดีเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ไปแล้ว แหม พี่น้อง ส่ำนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วสำหรับการเจาะท่อประปาเนาะพี่น้องเนาะ เจาะรูประปา สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปพบพ้อกันคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย